เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นายสุปรีดี สุวรรณทัศน์ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานบริหารองค์กร เป็นประธานจัดงาน NT Thriving New Business and Solutions of NT Big Idea 2025 Project โดยได้รับเกียรติจากท่านพันเอกสรรพชัย หุวนันท์ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนหรือ NT เป็นประธานในพิธีเปิดงาน และประธานคณะกรรมการตัดสิน ร่วมกับนายสุรเชษฐ์ศรีพลกรัง รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานยุทธศาสตร์องค์กร นายธีรยุทธ ศักดิ์วิลาสตระกูล ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มทรัพยากรบุคคล นายยุทธนารอดศรีเสน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่กลุ่มธุรกิจใหม่ ร่วมด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอก ดร.พยัต วุฒิรงค์ ผู้เชี่ยวชาญที่ปรึกษาด้านกลยุทธ์องค์กร นวัตกรรม และการบริหารคน รองศาสตราจารย์ ดร.สุนิสาช่อแก้ว อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ อาจารย์เชษฐพงศ์ สินธารา วิทยากรที่ปรึกษาอาวุโส สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ โดยโครงการแบ่งออกเป็น 2 ประเภทคือ 1. แนวคิดธุรกิจใหม่ New Business Idea จำนวน 10 โครงการ 2. แนวคิดการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการทำงาน Smart Idea Process Improvement จำนวน 10 โครงการ กิจกรรมนี้ถือเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนวัฒนธรรมองค์กร I am NT ด้าน Innovation เพื่อเปิดโอกาสให้พนักงานและลูกจ้าง ได้แสดงศักยภาพความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และกล้านำเสนอแนวทางใหม่ๆ ที่สามารถต่อยอดไปสู่โมเดลธุรกิจที่จับต้องได้จริง และสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับ NT อย่างยั่งยืน ซึ่งนับเป็นสัญญาณที่ดีของการขับเคลื่อนองค์กรให้ก้าวทันต่อการเปลี่ยนแปลง ขอแสดงความยินดีกับ The Winner ที่ได้รับรางวัลทุกท่านด้วย และพบกันในซีซั่นหน้า